สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดแชทสุดท้ายหนุ่มสาบานกับแฟนขอให้มีอันเป็นไปวันนี้ถ้าพี่นอกใจสุดท้ายเสียชีวิตจริงๆเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมได้รับแจ้งจากอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานจุดบริการนิคมสามศูนย์สี่ว่ามีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วงเสียชีวิตหน้าปั๊มน้ำมันเชลถนนสายสามศูนย์เจ็ดเก้าหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีหลังรับแจ้งจึงประสานแพทย์เวรก่อนเดินทางไปสอบสวนในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นชายนอนหงายที่ศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์ขาข้างซ้ายหักใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า รุ่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพพังเสียหายห่างออกไปพบรถพ่วงบรรทุกสิบแปดล้อหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามเจ็ดห้า อ่างทองจอดอยู่ริมถนนห่างจากที่เกิดเหตุเล็กน้อยมีนายนครินทร์ พูนเพิ่มคนขับรถคู่กรณียืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุสอบถามทราบว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ขับรถมาส่งไม้สับที่โรงงาน ดับเบิลเอ กับเพื่อนอีกคันและเตรียมตัวเดินทางกลับขับรถมาถึงที่เกิดเหตุได้ถูกรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวชนท้ายจึงจอดลงมาดูขณะที่ผู้เสียชีวิตเบื้องต้นไม่พบหลักฐานว่าเป็นใครทางอาสาสมัครจึงพยายามไล่ดูการโทรศัพท์พูดคุยกับคนสุดท้ายจึงทราบชื่อคือนายพานุพงษ์ทรงเหล่าเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษและยังพบข้อความที่เจ้าตัวได้แชทกับแฟนครั้งสุดท้ายเมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีพบข้อความตัดพ้อเหมือนจะยืนยันว่าไม่เคยมีอะไรกับใครแค่คนคุยกันไม่เชื่อสาบานขอให้ตายวันนี้เลยเป็นข้อความสุดท้ายก่อนที่นายพานุพงศ์จะประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วงเสียชีวิตในที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ